I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you.
ประเด็นเวลา สวัสดีครับผมวันนี้รายการ GameOnLineTv นะครับวันนี้เราอยู่กับตัวน้องกวินรัตน์นะ จะมารีวิว ปืนอะไรวะซามูไร โอ้เสียงดังว่ะรีกัน ซีรีส์ซามูไรนะครับผม ก็ปืนเดียวพอ
โอ้บาเลต
โอ้ย โอ้ยความไว โอ้เป็นหนึ่งหนุ่มแหมเมาส์โคตรไวเลย
เอื้อบาเลต
เอิ้งขึ้นบนเราได้ไงวะ น้องฟิวน้องปอนก็มาด้วยครับผม
อ่ะ
เอ้ยยิงอักแชมป์ตายแล้ว ปืนนี้ก็สวยดีนะมันเป็นลายอะไรวะเนี่ยซามูไรเนี่ย
อ๋อ
นี่คือลายซามูไรใช่ไหมเนี่ย ลายแบบ เลอะเทอะ
แต่แบบเลอะเทอะ
โอ้ ลายแบบเลอะเทอะดีนะผม ก็ไม่ได้มารีวิวหมดเนาะก็แค่ มาเล่นเลย
ไปเลย
ปืนเดียว ยิงไม่โดน อ๋อโดนลัด
โอ้ เต็มฐานเลย
เฮ้ยอักแชมป์ขโมย โอ้โหโดนบัลเลต พาน้องฟิวน้องปอนมาแบกด้วย
เฮ้ยตอนนี้สองบังแบกนะ
อย่าลืมไปติดตามช่องน้องฟิวน้องปอนด้วยนะผมทำช่องกันแล้วนะจ๊ะ โอ้ยิงอะไรเนี่ย ช่องน้องฟิวชื่ออะไรอะ
แนวเกมเมอร์ทีวีครับ
แล้วช่องน้องปอนอะ
Excellent TV ครับ
ไอ
ช่องไก่
ช่องไก่
ไก่ไง
<laughs>
ตอนนี้ไก่ ยอมรับก็ได้วะ
เฮ้ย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 
ไปแล้วพี่ต่างฝั่งนู้นนะ
ไปล่างเยอะ
จะโดนยิงช่วยด้วย
พี่ ต่าง
ฮะ
ไปแล้วฝั่งนู้นนะ
อะไรไปแล้ว
ดูกดแท็บดูกดแท็บดู
อ๋อ
<laughs>
สาหาหนักๆเลยเนี่ย
ยิงไม่โดน โอ้โหยิงไม่โดนเลยเลยวะ <laughs> มารีวิวหรือมาโชว์ไก่เนี่ย มีมีดด้วย ปลาเนี่ย ปลาโอ้ยมันยิง
โอ้โหบาเล่ ปลาได้ล้ามาก
โอ้โหโว้
บ้าเหรอ บ้าเหรอบ้าเหรอแตกไป ค้างเดี๋ยว
นะยอมกล้องด้วย โคตรเท่
บาเลยจะตาย
ยังไม่โดนเหรอวะ ต้องยอมกล้องด้วยโคตรเท่เลย ไง
ไม่หลบดีโถ แหวะ
เข้านี่กันเดี๋ยวจะตาย แหมหล่อยิงเดียว เฮ้ย เอ้าโดนมันเลดยิงข้างบน
ช่วงโปรโมชั่นโดนแต่บาเลต
อุตส่าห์หลอยได้เฮ้ยข้างล่างไม่ปอน
โอ้โหปืนน้ำแข็ง
ปืนน้ำแข็งปืนไม่โคตรโกงอะนะ
อืม
คงรอจบไอ้นี่แล้วมั้งถึงจะแบนอะ มันยังไม่มีนี่
อืม โอ้ไม่เกี่ยว
เฮ้ยโอ้โห โดนตัวอื่นวัดด้วย
มันเกรียนๆคล้ายๆเหมือนเดโมนะ ปืนมันเอฟเฟกต์เต็มหน้าจอ
คิดว่าจะมีซีรีส์เดียวเนี่ยที่ทำมาคือเดมอนิก แม่งซีรีส์อื่นก็มา
ไฟก็มา
ทั้งไฟทั้งอะไรเนี่ย โอ้ M200 ยิงกูนัดเดียวตายเลยวะ โอ้ my god
โอ้ยบาเลม เกินจังวะ เฮ้ยอย่าลัดดิ เออแตก
เฮ้ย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 โอ้โดยเอฟเฟกต์แม่งดิโคตร โคตรอลังเลย
เล่นน้ำแข็งเหรอ
เส้นน้ำแข็งอะ
เหมือนหน้าจอเกมเราจะแตกอะ <laughs> โดนเอฟเฟกต์น้ำแข็ง
ได้ของเกียร์มาแล้วสิ
ยิงไม่โดน
ไหน
เอ้ยยิงไม่โดนข้างบน
ไอ้บาเล่ตกในบ้านอ่ะ บาเล่อยู่ในบ้าน
อ้อ
ไอ้อ้วนเก็บไปแล้ว
กูยิงอะไรของกูวะเนี่ย
ไปมัน
โอ้เหี้ยตัวน้ำแข็ง
เอาวะ
เฮ้ยชอต
โอ้โหบาร์ โอ้โดนแต่บาร์ว่ะ
เจ้าของรหัสมาวะ
อะไรพี่ตัง
ใช่ใช่เขาถามว่ากูเล่นใช่ไหมกูบอกใช่นะ
เอาพี่ตัง stream เหรอ
เปล่า
อ๋อ
เอ้าจบไปครับผม
จ้าเว้ย
เนี่ย เจ้า โอเคครับผมจบไปกับซีรีส์อะไรวะ ซามูไรนะครับผมก็
ซามูไร AUG ซามูไร
ยังมีซีรีส์อื่นอีกเยอะเลยนะครับแต่ว่า ไม่มีอะดิ <laughs> ไม่มี น้องเขาไม่ครบอะขาดคิดอะเพราะงั้นนะโอ้ได้รีวิวหมดแล้วเนี่ยซีรีส์ซามูไรเนี่ย โอเคผมเจอกันบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะเชียร์ ดูคลิปวิดีโอจบแล้วอย่าเพิ่งกดปิดไปนะครับผมอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ให้วิดีโอนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมมากดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็พอกดติดตามเสร็จแล้วจะมีรูประฆังขึ้นมานะครับกดรูประฆังด้วยไม่งั้นมันจะไม่แจ้งเตือนนะ พอกดแชร์กดติดตามเสร็จแล้วนะครับผมก็ สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าวิดีโอนี้เป็นยังไงความคิดเห็นอย่างไรนะครับมาพูดคุยกันได้ส่วนใครที่ต้องการข้อมูลต่างๆในกับวิดีโอหรือช่องของผมสามารถดูได้ที่นี่เลยครับ description ด้านล่างนี่เลยครับมีบอกหมดทุกอย่างเลยโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม